หมูหันหม่อมถนัดแดกครับทุกคนกล่องนี้บึ้มบึ้ม สามพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกี้อุ้ยจะเปิดกล่องนะครับ unbox ให้ในอีกเป็นเอาไว้ตอนท้ายนะครับ ว่าเขามีอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาจัดจานแล้วก็มากินกันก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเอออยากจะดูตอนกินเลยอู้แต่ว่าหมูหันมาเป็นแบบทั้งตัวแบบนี้นะครับทุกคนอู้อู้เอาออกเลย จริงๆกี้เคยทานแล้วล่ะครับทุกคนไปทานที่ร้านแต่ว่าก็นานแล้วเกือบสองปีแล้วครับวันนี้เราจะมาอัปเดตกันว่ามันยังรสชาติเป็นแบบเดิมหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างแต่ว่าอันนี้ก็คือกี้อะครับไม่ได้ซื้อเองนะก็คือทางร้านเขาส่งมาให้ทานนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณทางร้านตามใจปรารถนาด้วยนะครับมาเดี๋ยวเรา มาหั่น โอ้แต่เสียงคือ เป็นไงทุกคนแค่เสียงก็รู้นะว่าน่าจะยังกรอบอยู่อันนี้คือมาถึงกี้ประมาณสักชั่วโมงนิดๆแล้วครับกี้ค่อยได้เริ่มทาน โอ้ มันก็อาจจะแบบไม่ค่อยสวยเหมือนตอนที่เราไปทานที่ร้านเนาะที่เขาจะแบบว่ามีเสิร์ฟแบบว่ามีไดองไดไอซ์อย่างเงี้ย แต่เผื่อเป็นไอเดียให้สำหรับคนที่แบบว่าอยากจะสั่งไปกินที่บ้านว่ามันจะยังแบบกรอบอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ อู้แต่ว่า กรรไกรมันมันดีหรือว่า <laughs> เขาย่างดีแบบว่ามันสามารถตัด ได้แบบขาดชึบชึบชึบเลยอะครับ แล้วเขาจะมีวิธีการบอกด้วยนะทุกคนว่าต้องกินส่วนไหนก่อน A B C อะไรเงี้ย อันแรกจะเป็นส่วน A จะเป็นช่วงประมาณกลางๆ ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงช่วงเกือบท้ายๆตรงนี้เนาะ อ่า ตรงนี้น่าจะพอดี ตรงนี้มันจะเป็นส่วนสันนอกนะครับ ท้องสามชั้น มามาดูกัน เขาบอกมันจะเป็นหนังแบบหนังบางๆ เนื้อเกล็ดใหญ่แล้วก็แบบไขมันจะน้อยนะครับทุกคน แต่ว่าของเขาก็คือจะแตกต่างจากหมูหันที่อื่นคือเขาจะใส่พวกเครื่องสามเกลอครับลงไปตรงนี้ มันทำให้แบบหมูมันไม่มีกลิ่นสาบอะเท่าที่กี้จำได้ครั้งก่อนนะ อืม นี่ก็คือหอมมาก อืมน้ำลายไหล <laughs> มาครับ ชิ้นแรก อืม มันหอมอ่ะ มันหอมกลิ่นเครื่องของเขาที่มันเขาหมักมา หนังยังกรอบ แบบกรอบมากอ่ะ อืม อร่อยมากครับ คราวที่แล้วเป็นรีวิวที่ร้านไง คราวนี้ร้านก็เลยแบบส่งมาให้ลองทานที่บ้าน อร่อยทุกคน คือมันดีตรงที่ว่าของเขาอ่ะ ขนาดหมูอ่ะไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่หมูมันไม่เหม็นสาบ ไม่เหม็นเลยเพราะว่า เขาแบบใส่พวกเครื่องเทศเนี่ยมาอย่างเงี้ยเต็มๆเลย กินส้มแบบแก้เลี่ยน มันก็จะเลี่ยนบ้างแหละเป็นขาหมูอ่ะเอ้ยไม่ใช่หมูหันเนี่ย อืมแต่อร่อยมากครับอร่อยจริง อืม มาส่วนต่อมา ส่วน B ก็คือส่วนใกล้ๆตรงนี้ตรงนี้จะเป็น หนังเกล็ดบางกรอบเนื้อฉ่ำนุ่มละมุนไขมันแทรกมากกว่าส่วน A ก็คือจะมีไขมันค่อนข้างเยอะนะครับตรงที่ติดหัว นี่อันนี้จะติดซี่โครงมาหน่อยนึงแล้วก็เอาซี่โครงออกก่อนมันจะได้กินแบบเฉพาะตัวหนัง อู้ไขมัน <laughs> เดี๋ยวไขมันเยอะหน่อยกี้ขอจิ้มซีฟู้ดแล้วกันครับจะได้แบบลดความแบบว่าเลี่ยนของเขาหน่อย อืม ซีฟู้ดจะเปรี้ยวนำ หวานน้อยเค็มน้อย อืม แต่ส่วนนี้แบบไขมันมันเยอะมาก <laughs> ไขมันเยอะจริงทุกคน แต่ชอบตรงถึงแม้ไขมันเยอะแค่ไหนเขาก็ยังมีความกรอบ อืม ไม่เหนียวเลยกรอบมาก อืม อืม ทุกคน ไอเนื้อที่ติดไอตัวนี้มาอร่อยมาก พวกเครื่องหมักของเขาอะ ไม่ใช่ว่าเขาส่งมาให้แล้วแบบต้องอวยของเขานะ ร้านก็บอกว่าติชมได้เต็มที่ แต่เอาจริงๆตั้งแต่กี้ไปรีวิวของเขาคราวที่แล้วที่ร้านนะครับ กี้ก็พูดเสมอว่า ของเขามันเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดแล้วล่ะทุกคนในในบรรดาหมูหันที่กี้เคยมากินกินมาทั้งประเทศเพราะว่าเขาอ่ะมีความหอมของเครื่องเทศหมูเขาไม่เหม็นสาบอ่ะอืมใครมีปัญหาเหมือนกี้บ้างที่แบบว่าเวลากิน หมูหันแล้วมันจะมีความแบบหมูเหม็นสาบอ่ะกินได้แค่หนังอ่ะแต่เนื้อกินไม่ได้เลย อันนี้เป็นขนมปังลูกเกดกินคู่กันละฮะ อืม มันก็เป็น ของกินคู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเนาะ อืม อืม ต่อไปเป็นช่วง C ช่วงตูดตูด อันนี้ไข่ หนังบางเกล็ดใหญ่กรอบมีเนื้อแดงไขมันต่ำเออเออโอเคโอเค ตอนนี้ไขมันขึ้นสมองแล้วเนี่ย <laughs> ทุกคนมันไม่สามารถกินคนเดียวหมดตัวได้หรอก อืม ถ้ากินคนเดียวหมดตัวนี่ก็คือ เรียกรถพยาบาลรอข้างหน้าเลยจ้ะ อืม เออ อันนี้โอเค ถ้าเป็นท้ายๆอย่างนี้แล้วก็ได้กินเครื่องพวกเครื่องสมุนไพรของเขาเข้าไปด้วย อร่อยนะ มันกินได้ทั้งเนื้อทั้งหนังอ่ะ กินไปแบบ โอ้ตายแล้ว ต้องไปวิ่งออกอีกเท่าไหร่เนี่ย แต่ถ้ากินเฉพาะตัวหนังเขาอ่ะ มันจะได้ความ กลิ่นความหอมแบบกลิวๆอะครับ อืม อืม มีซอสยูสุด้วย เดี๋ยวขอลองซอสยูสุกับชิ้นต่อไป อืม ต่อไปเป็นส่วนดีไม่หมดนะ ส่วนหัว ส่วนของหัวกับแก้มนะครับ head and cheek ตรงนี้ กรรไกรดีมากเลยอะ ได้กรรไกรมาใช้ก็คุ้มแล้วนะ <laughs> ส่วนนี้เขาบอกว่าหนังหนากรอบเบาเนื้อแก้มนุ่ม โห เออเออมันจะเป็นมันเป็นเนื้อใช่ไหมไม่ใช่ไขมันใช่ไหมตรงเนี้ย <laughs> เนื้อนุ่มจริง เนื้อหรือไขมัน <laughs> อืม จะลองกับซอสยูสุไงล่ะ อืมซอสยูสุอร่อยหอมหอม สดชื่น เดี๋ยวซีอิ๊วดำกินกับซีอิ๊วดำก็อร่อย อืม อร่อย สามพันห้า คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่ต้องแบบฉลองกันในบ้าน หรืออยากกินหมูหันที่ ไม่ได้กินได้เฉพาะตัวหนัง <coughs> กินว่าเหมาะ อืม คือมันกินได้ทั้งตัวมันก็คุ้มนะ แต่อยู่ดีๆให้สั่งมากินอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่า มันต้องมีเฉลิมฉลองอะกับการกินหมูหัน เป็นปะทุกคนหรือว่า มีใครไหมอยู่อยู่ดีๆแบบเอ้ยฉันอยากกินหมูหันก็สั่งมากินเลยอย่างเงี้ยหรอ <laughs> แต่ก็ได้แหละบางบ้านกี่มีเพื่อนเพื่อนกี้บ้านหนึ่ง ชอบไปกินสั่งสั่งหมูหันมากินอืมอู้แต่ช่วงกลางตัวของเขาที่เขาแนะนำให้กินตัวแรกเนี่ยครับทุกคนไอชิ้นแบบเนี้ยคืออร่อยมากเพราะว่ามันแบบ มันแบบมันสามารถกินได้ทั้งชิ้นโดยที่มีเครื่องสมุนไพรเข้าไปแล้วก็มันไม่ได้เยอะจนเกินไปส่วน A เลยอะครับทุกคนอันนี้ต้องเป็นส่วนที่แบบทุกคนได้แบบกินครั้งแรกนะอืม อร่อย อืม กับขนมปัง อืม ฉีกให้ดู เนื้อเนื้อไม่เหนียวเลย ที่ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นว่ากี้แบบว่าเหมือนจะทำหน้าคิ้วขมวดแบบว่ามองอยู่ตลอดว่าคือมันมีภาพของการแบบว่า มันมันเยอะ <laughs> เออคือก็กลัวอยู่เหมือนกันครับกี้เป็นคนออกกำลังกายเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลากินอย่างนี้ก็ต้องออกกำลังกายออกเหมือนกันครับทุกคนอืม มันกรอบดีจัง อืม สี่ชิ้นก็เริ่มเลี่ยนนะครับ พี่ว่าหนึ่งตัวนะ กินประมาณ หกเจ็ดคน คนละสสสองชิ้นอ่ะอืม เจ็ดคนคนละสองชิ้นกำลังดีกำลังแบบรู้สึกแบบ อร่อยอ่ะ ถ้าเกินนี้มันจะเริ่มแบบอ่า แบบต้องหาอะไรตัดเลี่ยนละอืม กินส้มตัดเลี่ยนได้ดีมากเลย อืม อืม เออ กินส้มเข้าไปครับทุกคนตัดเลี่ยนเลิศอืม อ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ ไม่ไหวนะถ้าเกิดจะให้ทานหมดเดี๋ยวกี้ไปแบ่งเพื่อนๆได้ลองชิมด้วยนะครับทุกคนสรุปก็คือว่าซื้อมาทานที่บ้าน ยังกรอบเหมือนเดิมในระยะเวลาของกี้นะคือจากร้านมาถึงบ้านกี้แล้วก็จากที่กี้ได้กินกี้ว่าจะประมาณมีสามชั่วโมงอืมมีสามชั่วโมงอยู่นะครับตั้งแต่ย่างเสร็จก็ยังกรอบอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากทานก็ไปได้เพจ ร้านตามใจปรารถนาเดี๋ยวกี้ จะทิ้งช่องทางไว้ให้นะครับทุกคนอืมนะฮะ ในคอมเมนต์ อร่อยที่สุดตั้งแต่ความเคยกินหมูหันมาก็ว่าได้เขาพิถีพิถันแหละอืมตามราคาทุกคนทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมมันถึงต้องเป็นราคาแบบนี้นะครับ ใครอยากลองประสบการณ์สั่งไปทานที่บ้านหรือไปทานที่ร้านก็ก็ก็เรียนเชิญนะครับไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไปที่ร้านปุ๊บเขาก็จะมีแบบว่าใส่แบบฟองฟูขึ้นมาเออแล้วก็จะแบบเออได้ถ่ายลงถ่ายรูปแต่ถ้าเกิดกินที่บ้านเราก็จะแบบได้กินกันหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบายครับแล้วเขาจะมีกล่องตรงนี้ด้วยครับทุกคนเป็นเหมือนกับพวกต่างๆของเขาเนาะเออก็จะมีมีจานมาให้ด้วยเลกับขนมปังแล้วก็เป็นสลัดแล้วก็มีส้มมาหนึ่งผลนะครับแล้วก็จะมีพวก ช้อนอ๋อ โอ้โหมีกรรไกรมาให้เราด้วยนะครับในเซตนี้กรรไกรนี่อย่างดีเดี๋ยวเราไว้ใช้ต่อ <laughs> แล้วก็จะมีเป็นน้ำจิ้มต่างๆมีน้ำซีอิ๊วหวานนะครับผมมีซอสซีฟู้ดแล้วก็เป็นน้ำสลัดอ๋ออันนี้เป็นน้ำสลัดแล้วก็อันนี้เป็นซอสยูสุกินกับหมูนะครับอ๋อแล้วก็มีน่าจะเป็นวิธีการกินของเขาด้วยขออ่านไปเลยนะเขาเป็นสายพันธุ์สุกรดำนะครับทุกคนตอบโจทย์เรื่องหนังที่บางไขมันน้อยเนื้อนุ่มรูปทรงได้สัดส่วนว่ะหนังเป็นเกล็ดเม็ดใหญ่สีทองกรอบฟูสวยเนื้อฉ่ำเราใช้พัฒนาการมากว่าสองปีพัฒนาสูตรเออแล้วก็จะมีอ่ะเขามีวิธีการกิน A กิน A กิน B แล้วค่อยมากิน C แล้วค่อยมากิน D อ่ากินตามแต่ละส่วนของเขาไปนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกินกันเลยครับ